โพด
หืม ไม่เฮ้ยเดี๋ยวเปียกแม่
ที่เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ อาหาร
ข้าวโพดอาหารสัตว์
ใช่ข้าวโพดอาหารสัตว์อ่ะ
เหมือนกับอะไรนะ
เหมือนกับแกงเหมือนกับหลีซื้อ
ดีเซอร์คืออะไร
ก็คืออาหารหลีไงอาหารหลีไทย
อะไรอาหารหลีไทย
ก็หลีมันเป็นตัวที่หกคองอ่ะ
ฮะ
มันไม่มีใครเล่นด้วยก็คือตัวผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงที่เป็นโซนิก
ผู้หญิงที่เป็นโซนิก
ใช่
เป็นหลี
ใช่หลีโพดหลีโพด
อะไรหลีโพด
ก็หลีคือหลีก็หลีนิกไงหลีนิกหลีนิกก็คือหลีโพด
มั่วแล้ว
ไม่ได้มั่วจะเอาเรือลงเท่านี้
อย่าให้เสื้อผ้าเปียกนะลูก
อืม
ถ้าเล่นเสร็จแล้วเรียกแม่แม่จะผ้าเช็ดตัวมาเช็ด โอเคไหมโอเคเปล่า
อืม
ถอดเสื้อไหม
ไม่